มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ยื่นออปชั่นมาเหมือนกันสำหรับการคว้าตัวธีรศิลป์ แดงดาไปร่วมทีม เป็นทีมปากอสเดเฟเรล่านะครับเป็นทีมที่มี ทางด้านของคาริสโตอิลิงเก้อดีตกุนซือของเวียดนามแล้วก็อดีตกุนซือของเมืองทองเนี่ยยื่นข้อเสนอมาครั้งนั้นเนี่ยลูกชายของเอลิเก้เป็นคนประสานนะครับประสานให้ธีรศิลป์ แดงดาไปเล่นที่สโมสรแห่งนี้ในโปรตุเกสบทสรุปสุดท้ายธีรศิลป์ได้คุยกับบอร์ดบริหารได้คุยกับคุณโรลิซือวาจาว่าทิศทางในยุโรปหมุดหมายปลายทางของเขาจะไปอยู่ที่ไหนธีรศิลป์ก็พร้อมอยู่แล้วแหละครับกับการไปเล่นที่ยุโรปเพียงแต่ว่าปลายทางที่จะไป มันต้องเป็นปลายทางที่ได้โอกาสเป็นปลายทางที่เขาจะต้องไปฝึกฝนฝีเท้าตัวเองเป็นปลายทางที่มีเป้าหมายที่มันจะต้องชัดเจนมากขึ้นท้ายที่สุดแล้วครับสัญญาหนึ่งปีเกิดขึ้นกับอัลเมเรียครับสัญญาการยืมตัวธีรศิลป์ แดงดาตัดสินใจไปค้าแข้งยังประเทศสเปนซึ่งการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยเอากันจริงๆแทบจะไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรมากมายในแง่ของการที่จะเดินทางไปเล่นการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วที่สุดเพราะว่าธีรศิลป์เองอยากไปลองฟุตบอลอาชีพในยุโรปแบบจริงจังนะครับ